ไข่ใ,ใบนี้เปลวไฟฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดถูกดูดซับโดยมันเหตุใดจึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะนี่มันเงาฟีนิกซ์ทองคำเป็นไปได้ไหมว่าไข่ศักดิ์สิทธิ์อมตะนี้ดูดซับเปลวไฟฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปและฟักออกมาได้สำเร็จและฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในกำลังจะเกิด ฮ่าฮ่ากำลังจะออกมาแล้วตั้งแต่วันนี้ข้าเจ้าฟังจะมีสัตเทพแห่งสายลมแล้วไม่แล้วนกฟีนิกของข้าละตึ้งสัตว์ในตำนานฟีนิกวัยทารกคำแนะนำไขน่นกฟีนิกซรอามะเตาริยุทนาการเป็นหนึ่งในสี่สัตว์ในตำนานโบราณฟีนิกเนื่องจากการหลอมรวมกับเปลวไฟฟีนิกศักดิ์สิทธิ์นี่นี่ฟีนิกนั่นหล่อข้ามองยังไงมันก็เป็นแค่ไก่ธรรมดา ฟังนกฟินิกตัวนี้เห็นเจ้าในทันทีตอนที่มันกำเนิดออกมาดังนั้นนุกตัวนี้จะเห็นเจ้าเป็นเสมือนแม่ของมันเจ้าคิดว่าข้าเป็นแม่ของเจ้างั้นหรอหากเป็นกรณีนี้ข้านั้นจะยอมรับเจ้าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเจ้านั้นคือนูกฟินิกของข้าข้านั้นจะเรียกเจ้าว่าเซียวเกอร์ก็แล้วกันข้าอยู่นี่มานานเกินไปแล้วได้เวลากลับแล้วดินแดนลกล้างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วและตอนนี้ไม่มีการโจมตีหรือคุกคามอีกต่อไปแล้วถึงเวลาที่ข้านั้นจะต้องไปสู่ดินแดนอื่นแล้ว ตัดภาพมาที่ภายในพระราชวังข้าขอแสดงความยินดีกับนายท่านสำหรับการรวบรวมดินแดนลกล้างให้เป็นหนึ่งเดียวขุนพลทุกคนยืนขึ้นวันนี้ข้าจะมาประกาศสิ่งหนึ่งข้าั้นัะออกจากดินแดนลกล้างในวันพุ่งนี้เหตุดใดนายท่านจิงจะออกจากดินแดนลกล้างในทันในนดกันนายท่านท่านโปรดคิดดูก่อนดินแดนลกล้างนี้จะอยู่ไม่ได้โดยไม่มีนายท่านข้ารู้ว่าทุกคนนั้นไม่สบายใจแต่ข้านั้นก็เป็นห่วงดินแดนลกล้างเช่นกัน พวกเจ้าทุกคนรู้หรือไม่ว่าดินแดนที่ทรงพลังนอกเหนือจากดินแดนลกล้างสถานการณ์ในปัจจุบันของดินแดนลกล้างเล่ากับถูกฟงหมาป่าจับตามองและมันนั้นกําลังตกอยู่ในอันตรายชอยชุดเขาที่ถูกนายท่านฆ่าตายในตอนนั้นดูเหมือนว่าจะมาจากดินแดนสวรรค์เจมอนั่นกล่าวว่าในที่นอยู่ระดับเสมือนจริงหรือดินแดนที่ว่างเปล่ามีมากมายเดินเล่นเต็มไปหมดไม่ต่างจากสุนัขใช่แล้วคนที่มีอำนาจมากที่สุดในดินแดนลกล้างเป็นเพียงอาหารหมาที่อยู่ใต้ดินชั้นนอกเท่านั้น ข้าไม่มีพื้นที่ว่างให้ผึ่งฝนในดินแดนลกล้างเลยข้าน่าจะต้องไปหาประสบการณ์จากภายนอกไม่เช่นนั้นเมื่อมีผู้คนจากอาณาจักรภายนอกมาโจมตีพวกเราพวกเรานั้นจะไม่มีพลังในการตอบโต้กับข้าจะเดินทางไปที่ดินแดนอื่นกับจู้กัดเหลียงเพื่อค้นหาเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นข้านั้นจะกลับมารับพวกเจ้าเมื่อมันมั่นคงจากนี้ไปการควบคุมดินแดนลกล้างข้านั้นจะมอบให้กับโอเทากููซุนเจ้าเอ,อ๋อและหนานกวนดูแลดินแดนลกล้างขอรับน่ายท่านแนวป้องกันดินแดนลกล้าง ที่นี่คือแนวป้องกันดินแดนลกลางข้ามีข้อคิดจริงๆว่าชั้นก้นบางๆนี้จะสามารถแยกพื้นที่ออกจากกันได้จูกัดเหลียงเจ้าจงค้นหาจุดแถบป้องกันที่อ่อนแอที่สุดชี่เห,เหมือนหิ่งหูหูจุงเปิดหน่อยท่อนข้อนอนพบจุดที่อ่อนแอที่สุดแล้วมันอยู่ตรงวงกลมสีแดงดีต่อไปถึงตาข้าแล้วข้าได้โจมตีด้วยหอกไปกันเถอะ This legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. I of just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it no they Call me obsessive, oh